มาเพื่อนๆเมื่อกี้ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ วันนี้ก็มาตามหาสมบัติไอ้ผีโพงนะครับไม่รู้ว่ามันห่วงอะไรกันนักกันหนานะตรงนี้นะครับ มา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 แชร์ให้หน่อยแชร์หน่อยนะครับแชร์ผมหน่อยนะมามามาเฮ้ยเสียงไงวะมาเสียงไงวะมาเดี๋ยวเราลองเดินดูบริเวณนี้รอบๆก่อนเอาพี่เมานำเลย
ไม่ไป
อืม
ไปพี่จ้า
ดีนั่นแหละ
ไม่เก่งนะพี่
ผมอยากงัดกับพี่โพงอะ
เบิร์ด
อะไร
อะไรอยู่ข้างหน้า
ไหนเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
มันหล่อซุ้มเลยเหรอวะ
แต่ผมว่าจะงัดกับพี่โพงเจอเลย
เฮ้ยมาตอนไหนวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับ
แกพูดภาษาไทยได้ป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ลองถามดู
เออมันโจ
ลุงลุง
ลุงครับลุง
ห่วงอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยฮะเฝ้าสมบัติเหรอดูดิเนาะมันนั่งกินอะไรวะ
เหมือนแกหวงก้อนหินก้อนนั้นนั่นพี่เพิงหินนะ
มันห่วงอะไรของมันนักหนาวะพี่ฮะเฮ้ย ลุง ลุง
เฮ้ย
ลุง
แกขู่แกขู่
เข้าเข้านะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ลุงครับ
พี่เมานี่ทิ้งห้างเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอ ไอ้หมอจะไปก่อนเพื่อนเราเฮ้ย ลุง พวกผมไม่ได้มาทำอะไรลุงนะ พวกผมมาดี
อะไรแดงๆ
แกหายไปไหนวะ
เอาหาย
ฮะ
หายไปไหน
มันไม่ได้หายผมว่ามันอยู่แถวนั้นมันนั่งเศร้าสมบัติมันหรือเปล่า
ลองเข้าไปดูดิ
มันห่วงเหลือเกิน
ค่อยๆนะ ระวังตัวช่วยกันด้วยนะแต่ละคน
ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ววะดิ
มันมีโพรง มีอะไรอยู่เปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะดิพี่
ช่วยกันด้วยนะเว้ย เอาอยู่ดีหาย ลุงครับ
หายไปไหนวะ
ลุงครับ
เออหาย
ระวังนะพี่
กระโดดงับคอมัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
อะไรนะแบท
เฮ้ย
อือหือ
อะไร
เฮ้ย บุกเลยเปล่า โอ้ ตกใจ
อยู่ฟังมา ดุจังวะ
หมอเข้าไปเคลียร์แกก่อนดิ
ลุงครับ
ลุง
ลุงครับ
พี่เดินชิดซ้ายไปอ่ะ
ลุง ลุงครับ
ลุงครับ
ลุง
ลุงต้องการอะไรครับลุง
โอ้โห ไอคนไม่ถือกล้องสองคนวิ่งก่อนเพื่อนเลย
โอ้โห
กู
ดูดิไม่มาใกล้สักคนเลย
ใจกูเป้วเลยเมื่อกี้
ลุงครับ
ลุง
จะกินอะไรวะน่ะ
มันนั่งกินอะไรอ่ะ
แกกินอะไรวะ
มันกินอะไรวะพี่
แกกินอะไรวะน่า
เฮ้ย
เฮ้ย เห็นมั้ย
ดูดิถอยหมดเลยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้เลยเปล่าบุกเลยเปล่า
เฮ้ย
เอาดิพี่เปิดเลย
อืม
โอ้ย
จานเมาระวัง
โอ้เหมือนฝนจะตกด้วยพี่ถ้าแมลง แรงเยอะมากเลย
ลุงครับ
ลง
โอ้ทำไม
ลุงครับลุง
ให้ก่อน
แกหายไปตรงไหนอีกอะ เอาอะไรมากินวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงครับลุง
ตกหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แค่หวง แค่หวงลานหินตรงนั้นเฮ้ย
มันมี มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วอ่ะพี่ผมว่า เริ่มจะไม่ดีแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่าง เมียมันไม่ห่วงขนาดนั้น เฮ้ย
จับอะไรกินอีกวะ
นั่งกิวชิวเฉย
ไปจับอะไรกินอีกวะ
ไม่รู้มัน
แรงก็เยอะมากเลย ฝนจะตก
ไม่รู้มันหากินอะไร เฮ้ย มันก้มลงไปกินอะไรวะน่ะ หาไปซะ
อ้อมลองอ้อมคนละทางนี่ เฮ้ยแต่วันนั้นเราก็หาดู หาดูแล้วนะ
ลุงครับ
ตรงซอกหินตรงนั้น มันก็ไม่มีอะไรนะ
หอยตัวมันเล็กนะลุงกบเขียดตัวเล็ก
เขาห่วงอะไรของเขานักหนาวะ
ลุงห้าอะไรกินครับกบเครียด กินไม่อิ่มหรอกครับ
กินพี่เมานี่
มากินพี่เมานี่
เขาห่วงอะไรนักหนาวะ
กินพี่ไม่อร่อยหรอครับ
เขาหาย
พี่เหม็นไม่ได้อาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนั่งกินอะไรอยู่นู่น
เหนื่อยเอ้ยเนี่ย
นั่งกินอะไรอยู่นู่นนะ
ลุงครับ ที่นี่มีกบมีเขียด
นู่นนู่นนู่นเฮ้ย
ไปไหนแล้วพี่ซ่า
นั่งกินอะไรอยู่นู่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ช่วยเมาเฮ้ย เลิก
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ตายไปเลย
นะครับ อืม
โอ้ย
จานเมาระวัง
โอ้เหมือนฝนจะตกด้วยพี่แล้วแมลง แรงเยอะมากเลย
ลุงครับ
ลง
โอ้มัน
ลุงครับลุง
ให้ก่อน
แกหายไปตรงไหนอีกอะ เอาอะไรมากินวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงครับลุง
กบหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แค่หวง แค่หวงลานหินตรงนั้นเฮ้ย
มันมี มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วอ่ะพี่ผมว่า เริ่มจะไม่ดีแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่าง เมียมันไม่ห่วงขนาดนั้น แชร์ผมหน่อยนะครับ เฮ้ย
จับอะไรกินอีกแล้ว
นั่งกิวชิวเฉย
ไปจับอะไรกินอีกแล้ว
ไม่รู้มัน
แรงก็เยอะมากเลย ฝนจะตก
ไม่รู้มันหากินอะไร เฮ้ย มันก้มลงไปกินอะไรวะน่ะ หายไปซะ
อ้อมลองอ้อมคนละทางดิ เฮ้ยแต่วันนั้นเราก็หาดู หาดูแล้วนะ
ลุงครับ
ตรงซอกหินตรงนั้น มันก็ไม่มีอะไรนะ
หอยตัวมันเล็กนะลุงกบเขียดตัวเล็ก
เขาห่วงอะไรของเขานักหนาวะ
ลุงห้าอะไรกินครับกบเครียด กินไม่อิ่มแล้วครับ
มากินพี่เมานี่
กินพี่เมานี่
เขาห่วงอะไรนักหนาวะ
กินพี่ไม่อร่อยหรอครับ
เขาหาย
พี่เหม็นไม่ได้อาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนั่งกินอะไรอยู่นู่น
เหนื่อยเอ้ยเนี่ย
นั่งกินอะไรอยู่นู่นนะ
ลุงครับ ที่นี่มีกบมีเขียด น้อยนะครับ
นู่นนู่นนู่นเฮ้ย
ไปไหนเลยพี่ซ่า
นั่งกินอะไรอยู่นู่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเมาเฮ้ย
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หมายรุ่นหาย
พี่เมาเกือบแล้ว พี่เมาเกือบแล้วเมื่อกี้
เมาเป็นไงนะ
เป็นไงบ้างพี่ ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
ไปอยู่
เหมาฟ้าจริงแม่งหมายหักแม่งเป็นชิ้นๆเลย
ผมว่าถอยก่อนดีกว่า เริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว พี่เมาก็น่าจะเจ็บตัว
เลื่อนเลย
เนี่ย
เฮ้ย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 มาอีกแล้วเฮ้ย อยู่แล้วเฮ้ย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 
ขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ